วัน Open House วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวัสดีครับ ผมครูแจ๊คติดหอครับ เป็นยังไงบ้างครับ คนรอ นับวันรอแล้วหรือยัง เอาละครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ก็ขอเชิญชวนคนรอทางบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ผู้ปกครอง คุณแฟน หรือเพื่อนๆนะครับ ถ้าอยากจะมาดูการโชว์นะครับของน้องๆทหารใหม่ผลัดที่สอง ก็มาพร้อมๆกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ได้เลยนะครับ มาดูกันว่าน้องๆเนี่ยมีอะไรจะมาโชว์กับญาติให้ได้รับชมบ้าง ใครมีกล้องถือกล้องมาได้เลย ใครอยากจะไลฟ์สดก็เอาให้เต็มที่ วันนั้นนะครับบอกเลยว่าจะเป็นวันที่น้องๆจะรวบรวมยุทธวิธีที่น้องๆได้ฝึกมาตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามา มาดูกันว่าน้องๆจะมีศักยภาพแค่ไหน ในวันนั้นคนรอทางบ้านจะได้เห็นทุกอย่างเกี่ยวกับการฝึก แล้วก็ลักษณะท่าทางการเป็นผู้นำ รวมถึงบุคลิกภาพจากตอนอยู่บ้าน แล้วก้าวเข้ามาสู่รั้วทหาร มาดูความเปลี่ยนแปลงของน้องในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ แล้วพบกันนะครับ